ตำส้มตำนะคะโอ้ยกรุณานะคะเบาจักหน่อยนะคะคะขอแป๊บหนึ่งจ้ะ โอ้ มีมะเขือเทศมีพริกมีมะเขือนะจ๊ะเราบอกทำอีกครั้งจ้ะ อ่ามีกระเทียมมีพริกเราใส่ให้ดูแล้วจ้ะต้น อย่าเสียงจะรบกวนฉันนะ อ่าไม่เป็นไรนะจ๊ะเราก็ตำส้มตำใส่พริกใส่มะเขือเทศลงไปนะคะแล้วก็ชิมดูนะจ๊ะว่ารสชาติ
ทานเองสำหรับวันหยุดนะจ๊ะสวัสดีนะคะ วันนี้สมคิดก็มาทำส้มตำนะคะเพื่อนๆก็มีส้มตำเครื่องปรุงอะไรเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำส้มตำนะคะโอ้ยกรุณานะคะเบาจักหน่อยนะคะคะขอแป๊บหนึ่งจ้ะ โอ้ นี่เลยจ้าส้มตำนะคะ เครื่องเคียงจ้ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะส้มตำตำรับรับไว้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเข้าตู้เย็น จะไม่มีไม่เสียเลยนะจะเห็นไหมจ๊ะเราแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ปลาแดกด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ใส่ปลาแดกก็คือไม่ใช่ส้มตำนะคะเราจะใส่ไปประมาณบ่วงครึ่งนะจ๊ะ ช้อนครึ่งหรือหนึ่งบ่วงครึ่งนั่นเองนะคะเพื่อน
ๆแล้วก็เรามีหมูทอดนะจ๊ะแล้วก็ไก่ทอด นี่เลยนะคะอันนี้ไก่ทอดนะคะวันนี้เรามีเยอะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าสมคิดกินจะหมด
กรอบพอดีแล้วเพื่อนเพื่อนอร่อยมากเลย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะ มาทานส้มตำกันเลยจ้า
ไม่ได้คือตัวเอกเลยจ้ะแล้วก็มะกอกนะจ๊ะมะกอกเราก็มีแบบนี้จ้ะไม่ใช่มะกอกสดนะจ๊ะมะกอกก็เป็นแช่ freezer จ้ะเพื่อนๆแช่ freezer นะจ๊ะ
ใส่แป้งนัวลงไปหรือผงชูรสนั่นเองนะคะใส่มะกอกลงไปเรียบร้อยชอบมากก็ใส่มากนะจ๊ะ ชอบปานกลางก็ใส่ปานกลางนะคะเออตำส้มตำแล้วก็มะเขือใส่แป้งนัวลงไปหรือผงชูรสนั่นเองนะคะใส่มะกอกลงไปเรียบร้อยชอบมากก็ใส่มากนะจ๊ะ ชอบปานกลางก็ใส่ปานกลางนะคะเออตำส้มตำแล้วก็มะเขือ
นี่เลยจ้ะ เครื่องปรุงแล้วก็ กะหล่ำปีนะจ๊ะกะหล่ำปีสีม่วงที่เป็นสีม่วงนี่นะจ๊ะเราก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ใส่แป้งนัวลงไปหรือผงชูรสนั่นเองนะคะใส่มะกอกลงไปเรียบร้อยชอบมากก็ใส่มากนะจ๊ะ ชอบปานกลางก็ใส่ปานกลางนะคะเออตำส้มตำแล้วก็มะเขือเราปรุงรสแล้ว เราก็ไม่ต้องชิมอะไรมากนะคะเพราะสมคิดก็ทำประจำ
เราก็เริ่มมาใส่กันเลยนะจ๊ะใส่พริกลงไปนะจ๊ะกระเทียม นี่เลยค่ะใส่สามเม็ดก็พอนะจ๊ะต้องรส ประเภทอาหารรสจัดๆนะจ๊ะเพื่อนๆที่เป็นสีม่วงๆเราก็มีตัวเอกนะจ๊ะคือมะกอกจ้ะมะไม่ได้คือตัวเอกเลยจ้ะแล้วก็มะกอกนะจ๊ะมะกอกเราก็มีแบบนี้จ้ะไม่ใช่มะกอกสดนะจ๊ะมะกอกก็เป็นแช่ freezer จ้ะเพื่อนๆแช่ freezer นะจ๊ะรับรับไว้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเข้าตู้เย็น จะไม่มีไม่เสียเลยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเรากะหล่ำปีสีม่วงแล้วก็มาทานกับส้มตำนะจ๊ะแล้วก็มีเครื่องเคียงก็จะเป็นถั่วนี่จ้ะถั่วลันเตาหรือถั่ว แล้วแต่จะเรียกนะคะมะเขือเทศ มาแล้วจ้ากิจกรรมวันหยุดนะจ้าวันนี้เราก็เตรียมอาหารไว้สำหรับสั่งส้มตำนะคะสวัสดีเพื่อน
ก็ตำเลยนะ ถ้าตำไม่ดังก็ไม่ใช่ส้มตำนะคะตำไม่ดังส้มตำไม่อร่อยนะคะ นี่ วันนี้ไม่มีมะขามนะจ๊ะเพื่อนๆเรา
เลยนะคะเพื่อนๆเราก็มาลงมือตำกันเลยนะจ๊ะเราก็ร่ายไปแล้วนะคะว่ามีอะไรมั่งนะจ๊ะ แล้วก็มีมีมะเขือแล้วก็มะกอกเราก็ซอยไปแล้วมะเขือเทศแล้วก็ใส่มาแล้วเคียงของเรานะจ๊ะ นี่เลยจ้านี่ส้มตำจ้ะ ส้มตำจานเด็ดจ้ะ เราก็มีเครื่องเคียงให้ให้ทานกันนะคะเพื่อนๆยังไงอย่าลืมนะคะที่ขาดไม่ได้คือแป้งนัวนะจ๊ะแป้งนัวจ้ะ ทำ อืม เห็นไหมนะคะเพื่อนๆอืม มันก็ เปรี้ยวน้ำ
ที่เป็นสีม่วงๆเราก็มีตัวเอกนะจ๊ะคือมะกอกจ้ะมะ
ถ้าตำไม่ดังก็ไม่ใช่ส้มตำนะคะตำไม่ดังส้มตำไม่อร่อยนะคะ นี่ วันนี้ไม่มีมะขามนะจ๊ะเพื่อนๆเราแบบปรุงรสแล้ว เราก็ไม่ต้องชิมอะไรมากนะคะเพราะสมคิดก็ทำประจำทีนี้ มะกอวันนี้เอ่อมะกอไม่สดเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะแล้วก็วางตรงที่เราจะผัก จัดผักไว้แล้วนะจ๊ะ ถ้าตำไม่ดังก็ไม่ใช่ส้มตำนะคะตำไม่ดังส้มตำไม่อร่อยนะคะ นี่ วันนี้ไม่มีมะขามนะจ๊ะเพื่อนๆเรา
ทานเองสำหรับวันหยุดนะจ๊ะสวัสดีนะคะ วันนี้สมคิดก็มาทำส้มตำนะจ๊ะเพื่อนๆก็มีส้มตำเครื่องปรุงอะไรเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่ปูดองลงไปนะจ๊ะเพราะว่าปูดองมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมีความหวานอยู่แล้ว ใส่ปูดองลงไป เพราะเราไม่ต้องใส่น้ำ
เลยนะคะเพื่อนๆเราก็มาลงมือตำกันเลยนะจ๊ะเราก็ร่ายไปแล้วนะคะว่ามีอะไรมั่งนะจ๊ะ แล้วก็มีมีมะเขือแล้วก็มะกอกเราก็ซอยไปแล้วมะเขือเทศแล้วก็ใส่มาแล้ว
ก็มีเครื่องเคียง ส้มตำ มีไก่ทอดมีหมูนะจ๊ะเมื่อเราตำเสร็จแล้วเราก็ ควักออกมาเลยจ้ะพริกมะกอลูก <coughs> นี่ก็คือแป้งนัวจ้ะก็ขาดไม่ได้อีกอย่างนึงค่ะไม่ใช่แป้งนัวจ้ะ ปลาแดกเออ <coughs> ต้องใส่ เพื่อความสวยงามนะจ๊ะเราก็ ประดับตรงนี้สักหน่อยนะจ๊ะ ถ้ามีแครอทอันนี้เราก็ใช้สีม่วงนะจ๊ะผักสีม่วง ประดับก็มีเครื่องเคียง ส้มตำ มีไก่ทอดมีหมูนะจ๊ะเมื่อเราตำเสร็จแล้วเราก็ ควักออกมาเลยจ้ะพริกมะกอลูกซอยแล้ว นี่ค่ะ ซอยไว้แล้วนะคะ นี่เลยจ้านี่เลยจ้าเสียงส้มตำนะจ๊ะกรุณาเสียงเบาๆด้วยนะคะ
กอกนะจ๊ะเพื่อนๆมะกอกนะจ๊ะเรา ซื้อมะกอกมา ที่เขาใส่ freezer ไว้นะจ๊ะมะกอกเราก็มีทานนะคะเพราะว่าเราไปอเมริกามาแล้ว มีมะเขือเทศมีพริกมีมะเขือนะจ๊ะเราบอกทำอีกครั้งจ้ะ อ่ามีกระเทียมมีพริกเราใส่ให้ดูแล้วจ้ะต้นน้ำตาลเลยนะคะ ปูดองก็จะช่วยในรสชาติหวานนะจ๊ะ หวานเค็มอยู่แล้ว
กอกนะจ๊ะเพื่อนๆมะกอกนะจ๊ะเราเอ่อซื้อมะกอกมา ที่เขาใส่ freezer ไว้นะจ๊ะมะกอกเราก็มีทานนะคะเพราะว่าเราไปอเมริกามาแล้ว
สีให้มันเป็นสีสันมันก็น่ารับทานแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ
ถ้ามีเส้นขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะจ๊ะข้าวปุ้นดีค่ะวันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะดิฉันสมคิดเรืองโรจน์นะคะไม่ได้เป็น ร้านอาหารนะจ๊ะอันนี้เราทำกินเองจะต้องขอบอกเพื่อนๆว่าเราทำอาหาร มาแล้วจ้ากิจกรรมวันหยุดนะจ้าวันนี้เราก็เตรียมอาหารไว้สำหรับสั่งส้มตำนะคะสวัสดี
เลยจ้าส้มตำนะคะ เครื่องเคียงนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะส้มตำตำ
อืม เห็นไหมนะคะเพื่อนๆอืม มันก็ เคี่ยวน้ำไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆตำไม่ยากใช่ไหมจ๊ะเราก็ออกมานี่เลย มีเครื่อง
ใช้วัตถุที่มีนะจ๊ะเราก็จะใช้กะหล่ำปีสีม่วงแทนแครอทนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใส่มะกอกลงไป เลยนะจ๊ะเพื่อนๆที่เป็นสีม่วงๆเราก็มีตัวเอกนะจ๊ะคือมะกอกจ้ะมะ แล้วเป็นกะหล่ำปีสีม่วงเราก็เอามาซอยแล้วก็ผ่าเอากะหล่ำปีสีม่วงเนี่ยเก็บไว้ได้นานนะจ๊ะไม่เน่านะจ๊ะถ้าเราแรปไว้ดีๆนะจ๊ะห่อไว้ดีๆจะใส่พลาสติก
ทำตามได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็ทำตามเลยใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะเรา
ก็มีเครื่องเคียง ส้มตำ มีไก่ทอด
มีหมูนะจ๊ะเมื่อเราตำเสร็จแล้วเราก็ ควักออกมาเลยจ้ะพริกมะกอกลูก
ทานเองสำหรับวันหยุดนะจ๊ะสวัสดีนะคะ วันนี้สมคิดก็มาทำส้มตำนะคะเพื่อนๆก็มีส้มตำเครื่องปรุงอะไรเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สีให้มันเป็นสีสันมันก็น่ารับทานแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ
ถ้ามีเส้นขนมจีนหรือ ข้าวปุ้นนะจ๊ะข้าวปุ้น
ตำส้มตำนะคะโอ้ยกรุณานะคะเบาจักหน่อยนะคะคะขอแป๊บหนึ่งจ้ะ โอ้
ก็เลยไปซื้อมะกอกแต่ที่แคนาดาไม่มีขายนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะมะกอกนะจ๊ะก็กะหล่ำปีสีม่วงนะจ๊ะ นี่เลยนะคะกะหล่ำปีสีม่วงจ้าถ้าตำไม่ดังก็ไม่ใช่ส้มตำนะคะตำไม่ดังส้มตำไม่อร่อยนะคะ
นี่ วันนี้ไม่มีมะขามนะจ๊ะเพื่อนๆเราไม่นี้ มะกอวันนี้เอ่อมะกอไม่สดเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะแล้วก็วางตรงที่เราจะผัก จัดผักไว้แล้วนะจ๊ะ
ถ้าตำไม่ดังก็ไม่ใช่ส้มตำนะคะตำไม่ดังส้มตำไม่อร่อยนะคะ
นี่ วันนี้ไม่มีมะขามนะจ๊ะเพื่อนๆเรา ก็มาทานข้าวเช้ากิจกรรมวันหยุดนะจ๊ะ
เคียงของเรานะจ๊ะ นี่เลยจ้านี่ส้มตำจ้ะ ส้มตำจานเด็ดจ้ะ เราก็มีเครื่องเคียงให้ให้ทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆทานเองสำหรับวันหยุดนะจ๊ะสวัสดีนะคะ วันนี้สมคิดก็มาทำส้มตำนะจ๊ะเพื่อนๆก็มีส้มตำเครื่องปรุงอะไรเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทานกับส้มตำได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นไงเจ้าวันนี้น่าน่าทานไหมคะมาด้วยกัน
มาเลยนะคะมาทานด้วยกัน มีไก่ทอด